หลังจากยุ่งๆเรื่องงานและสวนทุเรียนมาหลายเดือน วันนี้แม่หน่อยกลับมาเตรียมแปลงปลูกผักกันอีกครั้งแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้างบ้านจนไปถึงหน้าบ้าน กลายเป็นพื้นที่ปลูกของแม่หน่อยไปทั้งหมดแล้ว อยู่ในเมืองก็ปลูกผักกินเองได้นะคะ มีพื้นที่ว่างเล็กๆก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือปลูกลงดิน หากมีใจรักก็ปลูกผักให้งามได้เช่นกันค่ะตอนนี้พื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านของแม่หน่อยไม่เหลือแล้วนะคะ อีก สองสาม เดือนข้างหน้าก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยพืชผักต่างๆมากมาย เหมือนที่แม่หน่อยเคยปลูกเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้ว ตอนนี้ระหว่างแปลงกลางสนามหญ้าหน้าบ้าน แม่หน่อยทำค้างไว้รอฟักทองและถั่วฝักยาวค่ะ ตอนนี้เพิ่งหยอดเมล็ดไปได้ สองสาม วัน รอเขางอกขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนในแปลงแม่หน่อยแพลนไว้ว่าจะปลูกผักบุ้งแก้ว ผักชี ผักชีลาวและต้นหอมค่ะ ส่วนผักสลัดและผักเคลต่างๆ รอบนี้แม่หน่อยขอหยุดก่อนนะคะ ขอปลูกผักพื้นบ้านไทยๆสักนิด เนื่องจากซื้อซองผักมาเยอะเลยค่ะ เกรงว่าจะหมดอายุซะก่อน ช่วงนี้อากาศที่กรุงเทพดีมากๆ ฝนตกตลอดและครึ้มๆเย็นๆ เหมาะแก่การทำแปลงปลูกผักเป็นอย่างยิ่งค่ะ